ป้าคะหนูว่าทำไม่ได้ค่ะตื่นเต้นนี่สั่นไปทั้งตัวแล้วอะค่ะ
อย่างนี้จ้ะหนูใจเย็นๆสิจ้านี่นะอย่าคิดมากนี่หนูคิดอย่างเดียวนะคิดว่าฉันสวยฉันเด่นฉันสวยฉันเด่นกว่าใครทั้งนั้นมันจะช่วยหนูได้เดี๋ยวลองคิดดูสิ
ฉันสวยฉันเด่นฉันสวยฉันเด่นหนูทำไม่ได้ค่ะป้า
มีสมาธิหน่อยสิ
เดี๋ยวหายใจลึกๆนะแล้วเวลาหนูเดินออกไปอะทำเหมือนที่ตอนซ้อมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะอย่าตื่นเต้นล่ะ นะเตรียมตัวพี่ดาวด้วยนะคะพี่ดาวเตรียมตัวเลยค่ะไม่เอาค่ะหนูเปลี่ยนใจแล้วค่ะป้า หนูไม่อยากเดินแล้วค่ะ
โอ้โหนี่โอกาส
นี่ จะตื่นเต้นไปหน่อยเลยนะ ถ้าคราวนี้จะทำไม่ได้ก็อย่าหวังเลยนะว่าจะเกิดได้อีก ที่สำคัญอย่าทำให้ป่วยไปด้วยก็แล้วกัน
นี่หล่อน พูดกับเด็กนี่หน่อยได้ไหม
โอเคมาเลยค่ะดีนี่พี่ดาวด้วยค่ะเร็วค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ
ทำได้สิเชื่อป้าฉันสวยฉันเด่นฉันสวยฉันเด่น
หนูแล้ว
จะดาวเด่นขึ้นไปทุกคนดูสิ
นี่คนเป็นใครเหรอผมไม่เคยเห็นเลย เขารู้จักไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยจะเป็นเด็กใหม่นะ แต่ก็ สวยดีนะ